เป็นวิชาการพราง แล้วทำไมน้อง เดี๋ยว น้องเคส
ร่างกายอ่ะครับ
ผู้เคส
ครับ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับทหารใหม่ครับ
ทหารใหม่ไหนอะทหารใหม่ไม่เห็นมีสักคนเลย เยี่ย เอ้าโอ้เฮ้ย แน่นอนนะ ครับแสดงว่าครูนี่มีความสามารถในการสอนทหารใหม่ให้มีความเข้าใจในการพราง คือแบบกลมกลืนกับสภาพพื้นที่
ครับ
ภูมิประเทศตรงนี้นะเมื่อกี้พี่เดินมาไม่เห็นมีใครเลยเหมือนน้องคุยกับอะไรต้นไม้ต้นหญ้าอยู่คนเดียว
ครับ
อ่ะเอาไหนๆว่าไปว่าไปสอนให้พี่ดูหน่อย
นะสำหรับที่เราปฏิบัติเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือการกำบังและก็การซ่อนพราง
เดี๋ยว การพรางนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณต้อมสำหรับวิชาการพราง
และอย่างที่ได้ชี้แจงไปก็คือการพรางเนี่ย
อันนี้เป็นการพราง
พรางให้กลมกลืนกับภูมิประเทศ
ตัวบุคคลและการพรางอาวุธ
นะที่เราอยู่ นะการกำบังก็คือการเลือก จุดที่สามารถเป็นที่กำบังให้กับเราได้นะ ให้สามารถป้องกันจากอาวุธวิถีเลงตรงและเลงโค้งจากของข้าศึกได้นะซึ่งพวกเราก็ เริ่มมีความเข้าใจในส่วนนี้ นะการพรางเนี่ยถือว่าพวกเราพรางได้เนียนนะเนียนตา
จ๊ะเอ๋ โอเค ถ้าเกิดว่า เราพรางสมมติป่าเขียวๆอ่ะ
ไม่ได้ครับต้องพรางให้เป็นส่วนเดียวกับภูมิประเทศนั้นๆครับ
อ๋อคือเราอยาก แหวกแตกต่างอ๋อก็คือเอากับประมาณว่ากลมกลืนให้มากที่สุดว่างั้น
ให้กลมกลืนให้มากที่สุดครับ
สุดยอดมากน้องๆนะเมื่อกี้อ่า จ่าเดินมาไม่ไม่เห็นมีใครเลยสักคนเหมือนเหมือนครูฝึกเขาพูดเขาคุยอยู่คนเดียวนะโอ้โหพอเดินมาปุ๊บถึงรู้ว่ามีน้องๆทหารใหม่อยู่ตรงนี้กันนี่เอง นะ เป็นไงบ้าง คันไหม เฮ้ยคันเปล่า
ไม่ทันครับ
ไม่คันนะ เฮ้ยตรงนี้มีกี่คนนะ เอางี้ ไหนลองพังให้พี่ดูใหม่ดิ พังให้พี่จ่าดูอีกรอบดิ เฮ้ย ถ้ามาใกล้ๆก็พอจะรู้บ้างนะว่ามีอะไรบ้างเอ้าไหนครูลองสั่งลุกให้ดูไหม
เอาทหารใหม่
ไม่ได้นะครับโอ้โหแบบโอเคเยี่ยมมากนะนี่แหละนะข้าศึกจะได้ตรวจการเราไม่เห็นนะเป็นการพรางที่ หลอกตาเนียนตาดีโอเค จำครับ
ครับ
สุดยอดมากน้อง ไปคุณตั้มเดี๋ยวพาผมไปดูต่อครับ แล้วต่อไป มีการฝึกอะไรบ้าง